บทที่เก้าสิบแปด อมิตาพุทธ อะไรคืออมิตาพุทธครับ ผมเคยได้ยินคำนี้เสมอตอนดูหนังจีนกำลังภายใน หลวงจีนมักจะพูดกันในทุกๆอิริยาบถที่เขาจะทำอะไร ผมถาม คำนี้มาจากภาษาบาลีที่เธอใช้กันคือ อมิตาภพุทธ หรือพูดสั้นๆว่า อมิตาภะ นั่นสิครับ ผมได้ยินบ่อยมาก ผมย้ำ ไม่แปลกที่เธอจะได้ยินมันบ่อย เพราะพระสังกัจจายน์ได้ตั้งใจกำหนดให้ทุกคนที่เป็นศิษย์พูดคำนี้จนติดปากเพื่อสืบทอดคำนี้ให้ยาวนานที่สุด จนมันมาถึงหูของเธอในปัจจุบัน เขาตอบ แสดงว่ามันต้องมีความหมายพิเศษใช่ไหมครับ ผมถาม แน่นอนที่สุด พิเศษมากด้วยล่ะ หากเธอพิจารณาความหมายจากรากศัพท์ในภาษาบาลี มิตะแปลว่าสิ่งที่นับได้ หากเติมอไปข้างหน้า จะอ่านว่าอมิตะ ซึ่งแปลว่านับไม่ได้หรือไม่มีประมาณ ตัวถัดมาคือพะ มาจากคำว่าอาภา ซึ่งถูกทอนรูปลดเสียงหากนำมาสมาสกับคำอื่น คำว่าอาภา แปลว่าแสงสว่าง หรือความรุ่งโรจน์ รุ่งเรือง งดงาม อุดมสมบูรณ์ โดยที่ชาวจีนเข้าใจว่านี่คือความหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ภายนอกของพระสังกัจจายน์ และคำสุดท้ายคือคำว่าพุทธะ ที่แปลว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตพุทธะหรือจิตพระเจ้า อันเป็นสภาวะปลายทางที่จิตวิญญาณทุกดวงในจักรวาลจะต้องไปเป็น ซึ่งฉันคิดว่าพวกเธอเข้าใจความหมายนี้กันดีอยู่แล้ว หากรวบคำเหล่านี้ให้เป็นคำเดียวจะหมายความว่า จิตแห่งพุทธะที่สว่างไสวในตัวผู้คนอย่างมากมายไม่มีประมาณ และนี่คือคำที่พระพุทธและนี่คือคำที่พระพุทธเจ้าบอกให้ทุกคนจดจำไว้ เพื่อวันหนึ่ง เธอและเพื่อนๆของเธอ เมื่อมาได้ยินคำนี้ ก็จะสามารถระลึกขึ้นได้ว่าพวกเธอมีภารกิจอะไร โดยใช้คำนี้ในการบริกรรมอย่างสม่ำเสมอ และย้ำให้ทุกคนใช้เป็นคำบริกรรมต่อๆกัน จนในที่สุดคำคำนี้ก็เดินทางมาถึงเธอ โดยวัตถุประสงค์หลักของการบริกรรมในเวลานั้นคือ เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่า วันหนึ่งโลกจะเข้าสู่ยุคที่มีสภาวะเป็นดั่งเช่นคำนี้ ซึ่งจะเป็นยุคที่มนุษย์ทุกคนบนโลกจะพบแสงสว่าง พบพุทธะในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ชาย ผู้หญิง คนยากจน คนร่ำรวย ทุกคนจะมีจิตที่เป็นพุทธะเหมือนกันหมด มันคือยุคที่จะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเธอ หรือที่เรียกว่า ยุคศิวิไลซ์ ยุคทอง ยุคยูโทเปีย หรือยุคพระศรีอารย์ ตามแต่ละพื้นที่จะเรียกกัน ซึ่งทั้งหมดล้วนหมายถึงช่วงเวลาเดียวกัน ท่านโพเชครับ ท่านบอกได้ไหมครับว่า ผมและเพื่อนๆของผมต้องใช้วิธีไหนที่จะทำให้โลกเข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้ ผมถามแทรกเพราะเริ่มคิดว่ามันต้องยาก ได้สิ นี่คือวิธีการที่พระพุทธเจ้า ตัวเธอ และเพื่อนๆของเธอเป็นผู้กำหนดขึ้นมาร่วมกันในวันนั้น สิ่งแรกที่กำหนดไว้คือ พวกเธอจะต้องตามหากันให้เจอก่อน ซึ่งช่วงเวลาหลังจากที่ประชุมกันเสร็จ มันเปรียบเสมือนเป็นการปล่อยกองเรือออกไปสู่แม่น้ำและมหาสมุทร ซึ่งแน่นอนช่วงเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อนนั้น พระพุทธเจ้ามีความประสงค์ที่จะเผยแผ่หลักการเป็นพุทธะที่อยู่ภายในให้กว้างไกลที่สุด ดังนั้นดวงจิตของเธอและเพื่อนๆของเธอบางคนจะต้องเดินทางไปยังพื้นที่ที่ห่างไกล บางแห่งไกลถึงตะวันออกกลางและทวีปยุโรป แต่เมื่อพวกเขาผ่านการตายแล้วเกิดหลายสิบภพชาติ ซึ่งบางดวงจิตอาจจะไปประจำอยู่กับชนชาติที่แตกต่าง ตราบถึงปัจจุบัน เมื่อมองจากรูปกายภายนอก พวกเขาได้กลายเป็นคนเชื้อชาติต่างๆที่มีความเชื่อ ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชนชาตินั้นๆไปอย่างเต็มตัว ซึ่งเมื่อเขาตายไปและกลับมาเกิดชาติใหม่ เขาก็ได้นำแนวคิดที่เป็นองค์ความรู้นี้มาถ่ายทอดภายใต้ภาษาของชนชาติใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้จึงปรากฏเป็นศาสนาท้องถิ่นต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ท่านโพเชขยายความ ดังนั้นการที่พวกเธอจะหากันให้เจอในช่วงต้นอาจจะยากสักหน่อย เพราะทุกคนต่างกระจัดกระจายไปทั่วโลก เธอจะต้องมองข้ามเรื่องของภาษา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมและความเชื่อไปให้ได้ โดยเธอจะต้องเป็นคนเริ่มต้นประกาศตามหา ซึ่งวิธีการประกาศนั้น เธอจะต้องบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ เผยแผ่ไปสู่สาธารณะให้กว้างไกลที่สุด ซึ่งรูปแบบของการบอกเล่านั้น เธอจะต้องทำออกมาในรูปอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เกิดการรับรู้ให้มากที่สุด อาจจะเป็นวรรณกรรม นวนิยาย บทกวี บทภาพยนตร์ หรืออะไรก็ตามที่จะสามารถเข้าถึงผู้คนให้มากที่สุด และเมื่อมันไปถึงหูเพื่อนของเธอ เขาจะรู้ได้เองว่า นี่คือจดหมายเรียกให้เขากลับไปทำภารกิจร่วมกัน ประการที่สอง เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจระดับจักรวาล ในระหว่างที่พวกเธอรอที่จะมาเกิดในภพชาตินี้พร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์เกิดเป็นบุคคลสำคัญ บุคคลที่มีทักษะด้านต่างๆ เป็นบุคคลที่สร้างปรากฏการณ์พิเศษให้เกิดขึ้นบนโลก จนเขาเหล่านั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นศาสดา เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเป็นบิดาในศาสตร์นั้นๆ ดังนั้นภพชาติปัจจุบันของพวกเธอ จึงอุดมไปด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ และเมื่อทุกคนได้เห็นจดหมายเชิญจากเรื่องราวที่เธอบอกเล่าออกไป พวกเขาจะเดินทางมาพบเธอ เขาจะรู้และนำทักษะเหล่านั้นมาประสานกับเธอจนเกิดเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่จะสามารถสร้างสรรค์โลกให้เข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้อย่างแน่นอน รวมถึงพระสังกัจจายด้วยใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ พระสังกัจจายรู้และเห็นภาพนี้เป็นอย่างดี เขาจึงนำคำว่าอมิตพุทธมาใช้ในการบริกรรม เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนบนโลกรับรู้ถึงการมาปรากฏตัวของคนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน หรือรอที่จะได้เจอกับมหาโพธิสัตว์พันมือ ที่จะมาเกิดในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ซึ่งเขาคือหนึ่งในมหาโพธิสัตว์เหล่านั้น แสดงว่าพระสังกัจจายจะกลับมาเกิดใหม่ในภพชาตินี้ และจะเจอ และจะได้เจอกับผมใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่แล้ว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นใครครับ ผมถามต่อ เมื่อถึงเวลานั้น เธอจะรู้ได้เอง มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นเพื่อน ที่รอการกลับมาเจอกันอีกครั้ง ที่จริง เขาไม่ใช่แค่รอที่จะกลับชาติมาเกิดในภพชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น เขาได้ไปเกิดก่อนหน้านั้นอีกหลายสิบชาติ หนึ่งในภพชาติที่เขาตั้งใจมาเกิด คือราวเก้าร้อยปีที่ได้เดินทางมาหนึ่งครั้ง และราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีอีกหนึ่งครั้ง นับจากที่พระกัจจยานะเสียชีวิต โดยเขาได้มาเกิดเป็นหลวงจีน และเจอบันทึกการเดินทางของพระกัจจยานะโดยบังเอิญ ซึ่งเขาเกิดความรู้สึกหลงใหล เรื่องราวในบันทึกฉบับนั้นจนต้องอ่านมันอย่างละเอียด ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางไปตามเส้นทางในบันทึก เพื่อย้อนกลับมาสำรวจดินแดนต้นกำเนิดของตนเอง ซึ่งเวลานั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือบันทึกที่เขาเขียนไว้ในอดีต และพระสังกัจจายน์เขียนเอาไว้ให้กับตนเอง เธอรู้จักเขาดีในชื่อว่า หลวงจีนเหียนจัง ผมไม่รู้จักเลยครับ ใครคือหลวงจีนเหียนจัง ผมถาม